อะไรอีกนะ
ยังซื้อยากกดจำบ่ได้
มันสามแม่
สามแม่
หลวงปู่บอกว่าให้เรียกว่าแม่ตะเคียนสามนาง
แม่ตะเคียนสามนางอ๋อง่ายๆ
ง่ายๆเนาะ ตะเคียนสามนาง
แต่เคยถูก18 ล้านอยู่นี่
เคยครั้งแรกๆที่ นำตะเคียนขึ้นมา
ตั้งแต่วัดไม่มีอะไรเลย
ยังตอนนั้นหลวงปู่ก็ยังปักกฎอยู่ยังไม่มีกุฏิหลังนี้คนที่ถูก18 ล้านมาสร้างให้
สั่งให้อ๋อ คือ
แล้วก็บูรณะมาเรื่อยๆ หลายปีแล้ว
วันนี้เราจะมาขอ18 ล้าน
วันนี้เราจะ หลวงปู่ให้ธูปมา
ครับ
หลวงปู่อธิษฐานจิตให้แล้ว
อ๋อทูบตัวนี้ใช่ไหม
แต่หลวงปู่บอกว่าให้มาจุดเองที่แม่ตะเคียนเนาะมาขอที่แม่ตะเคียนให้มาจุดเองเดี๋ยวเราจะให้
ให้ ครับ
บ่าวบัส channel คนหนุ่ม เพราะว่าบ่าวบัสเคยมาจุด
ติด
เมื่อ 3-4 งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆ3
เข้า
ตัว บ่าวบัสนี่ก็น่าจะเป็นคนจุดอีกในครั้งนี้นะครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
บ่าวบัสจะได้จุดทำพิธี จำได้ไหม
เคยถูกสามตัว
ที่ 3
ไม่ได้
ตรง
ตัวที่มาจุดตอนนั้น
นานแล้ว
จำไม่ได้
นานแล้ว
เจ้าแม่ตะเคียน
นานแล้วแต่จุดได้สามตัวตรง
3 ตัว
ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยจุดตรงนี้แหละ
นี่แม่ตะเคียนนะคะสาม
นี่แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนสามนางค่ะ
นาง
ตะเคียนสามนาง
สามนางนะ ตรง ตรงตรงด้วย
เห็นสองตัวตรงๆ
27 ตรงๆ ใช่จากตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูเลขธูปพร้อมกันนะคะ ที่ตะเคียนยักษ์นะคะโอ้ตะเคียนยักษ์ตะเคียนสามนาง อ้าวตัวเลขทำไมเป็นอย่างนี้เนาะบัดนี้เนาะ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วค่ะท่านผู้ชม
ได้ไหมได้ดี
อ้าวมองเป็นเห็นเป็นตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ05หรือ65ค่ะท่านผู้ชม ตัวที่3ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะคะ เดี๋ยวขอดูตาเปล่าก่อนนะคะเป็นรูปอะไรเนาะด้านล่าง ข้างล่างเป็นเลขอะไรเนาะ
ยิงแข็งไทยยิงเหม็น
มันมีแค่
ยิงแข็งไทยเหม็น
เหมือนรูปการ์ตูนหรือว่าเหมือนรูป กุมารประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เฮ็ดมาทายที่หลังนะคะ เลขไม่ชัดนะคะ ชัด65หรือ05นี่แหละค่ะ ข้างล่างไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเนาะนี่เนาะ ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยแปลเอาเด้อนะคะ ดูด้วยนะคะว่าข้างล่างนะคะตัวที่3นี้คือ ตัวอะไรนะคะ แต่เอสเห็นเหมือน รูปกุมารนะคะนี่ มันเริ่มจางๆแล้วนะคะนี่ ให้ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปซูมดูที่บ้านนะคะว่า ตัวที่3นี้คือเลขอะไรคือตัวอะไรกันแน่นะคะท่านผู้ชมนะคะที่ ตะเคียนที่เราจุดธูปนะคะนี่ แม่ตะเคียนนะคะ แปลกจังเลย ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ แอดมินก็หาแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะ ที่ตะเคียนนี้นะคะก็บอกว่ามีคนถูก18ล้านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ สถานที่ตรงนี้ยังไม่มีกุฏิยังไม่มีวัดยังไม่มีอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะรับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
คนที่มาครั้งแรกวัดศอกไปเลยค่ะ
แค่วัดตรงไปเลย
แอดมณีลองวัดศอกดู จะได้ตัวเลขด้วยนะครับเพราะว่า
ตรงไปเลย
เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มีศอกแล้ว วัดศอก
เราวัดศอกความยาวแล้วก็
นับไปดู
ลุ้นเลขทูบกันนะครับ
อีกทูบสามตัววัดสองสองตัว
เลขทูบ ครับ เลขทูบมันก็จะเป็น3ตัว
เพราะว่าข้อศอกของคนเราจะยาวไม่เท่ากัน
ศอก ความยาวจะได้กี่ศอกนะครับ
ถ้าศอกสั้นก็จะได้เยอะ ถ้าศอกยาวก็จะได้ไม่เยอะ
ไปแล้วนะครับกี่ศอก
ก็จะเป็นตัวเลขนำโชคนะครับตอนนี้มณี channel
นับด้วย
ตัวเลขนำโชค
มาครั้งแรกกำลัง
14
ตรงนี้
วัดศอกให้เรา
2ตัวใช่ไหมคะ
นับด้วยเสียงดังๆด้วยอ่ะ
16
16
นะครับเลขทูป
16แล้ว
17
7
ทูปเด้อ
18
ส่วนเลขทูปจะเป็นตัวไหนเลขทูป ระวัง
19
เลขศอกนะครับความยาวจะได้กี่ศอก
20 21
21แล้วนะคะ
22 23 24 25
ระวัง ข้างล่างแฉะหน่อย
26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43
ลงมาข้างล่าง ยาวไปสุดนู่น
ตรงนี้นะ
ค่ะ
ลงมาเลย
43 แล้ว
13 44
44 45 46ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ
ต่อเลย
47 48 49 50 51 51นิดๆ
คืบ คืบ คืบต่อดูได้กี่คืบ
51 2คืบ
2คืบ
ได้2 คืบเนาะ
51
2
51 52
51 52
51 ศอกกับ2 คืบ
ตีไปเลย52เลย
เนาะ
เปลือกมันเลยมันขาดมันเขิน
ขาดนิดนึง
52นะคะ
52 ศอกนะครับ ความยาว
52 ศอก
52
นะครับ 52 ศอกเด้อเดี๋ยวไป
ความยาว
เดี๋ยวไปลุ้นเลขทูป
ลุ้นทูบกันนะครับ
ลุ้นเล็บทูบกันค่ะ เมื่อกี้กับพี่มณี
ความยาวได้ 52 ศอกนะครับ
วัดศอกไปแล้วนะคะ52ศอก